ฮัลโหล โอ้ยอาริกาโตโกไซมาส ผม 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 กลับ มา กลับมา แล้วครับ ตา หน้า ได้ แจม เมื่อ เมื่อ อาเบอ เอ นั่งกูคือผมคลำคือไอ้กูคำอ่ะแป๊บนึงนะ คือคำแบบหมายถึงคำ คำคีย์บอร์ดอยู่ เมื่อกี้ ผมเจอ ปัญหา นิดนึง ครับ ขอโทษ เชียร์แป๊บนึง ขอโทษ ที คือผมพยายามแบบ ฝึกพิมพ์ จากแป้นภาษาอังกฤษอยู่ ด้วยส่วนหนึ่ง ก็ เพราะผมจำได้ว่ามันอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยเออข้างๆกัน นี่ผมช่วยค่อย ไมนัส เขาเล่นมันเขาเล่นกันนานอะ นี่อ่าอันนี้คือคุณไมนัสครับผม ผมแบบวิวโปรไฟล์ สเปกเตตเกมไม่ได้วะใช่ไหม รอก่อน ผมผมเล่นเก่งมากเลยนะทำไมไม่ไป ชมตัวเองอีกอ่ะ คืออย่างนี้ทุกคนอ่าหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปเนี่ยนะ เออหลังไมค์ผมก็มีเล่นบ้าง TFT นิดหน่อยนะครับ อ้อสวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยแป๊บนึงนะครับผมยัง ไม่ได้ไปเปิดอ่าแป๊บนึง Stream Element Stream Setup แป๊บนะผมยังไม่ได้เปิดไอตัวเนี้ย คือปกติผมจะชอบเปิดนะสัตว์ YouTube Chat แต่มันไม่ได้เปิดโทษที สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับคุณสกายเลอร์ ไม่ได้ไลฟ์มานานเหมือนกัน ผมแบบคิดถึงแบบช่องแชทคิดถึง live stream คิดถึงชีวิตแบบโซอินดี้มากเลย <laughs> ว้ายจะเป็นบ้า ไม่ก็ยังบูดเช่นเคยครับไลฟ์นี้ ผมจะเออคือตอนนี้ผมเดี๋ยวแป๊บนะ ผมลองย้ายไมค์ก่อน อันนี้ผมย้ายไมค์ได้ คือตอนนี้ผมมีสองไมค์เว้ย แต่ว่าไมค์หูฟังมันจะกาก นี่นะ หนึ่งอาจ่องอาจ้ำแป๊บหนึ่งอาหนึ่งอาจ่องจ้ำ อ๋อ ผมไม่ได้เสียบไมค์หูฟัง ผมลืมเสียบ คือไมค์หูฟังผมเป็นไมค์แจ็ค แต่ไมค์ เอ่อ ไมค์ที่ผมใช้โอนิคุมะเนี่ยมันเป็นไมค์เอ่อแบบ ไม่อะไม่อะอะไรอะไม่ใช่ ไมค์มันเป็นไมค์แบบไมค์ ยู เอส บี คุณ สักครู่นะ ผมต้องรีว่ะ ผมต้องรี อืมอ่า คือเนี่ย ถ้าผมสามารถกดเช็คได้ผมจะเช็คเลย มันต้องมีสักคนแหละ คุณ ต้องมีสักคน ใครก็ไม่รู้แต่ต้องมีสักคนอะ อารมณ์ คนแก่ เออมาก ฮัลโหล นี่คือเสียง beruj เวอร์ชั่นเสียงสอง จากฟอนมิก เสียงจะเออนิดนึง แต่ รับรองว่ามันจะดีกว่าไมค์ปกติ คือไมค์เนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งของของมันก็คือมันจะไม่ระเบิดเหมือนไมค์ พี ซี ตั้งโต๊ะที่ผมใช้แบบ ยู เอส บี แม่งชอบระเบิดกู เออลองย้ายไมค์ดูวันนี้ นี่ลองย้ายไมค์ เทวราเทวโอเคแป๊บนึงผมกำลังขอนึกกันนะ นี่ใครลืออ่า ใครนะเอ๊ะใครนะ คือไอ้อะมันจะบอกว่าจำได้มันก็จะจำได้ มันจะบอกว่าจำไม่ได้ก็จำไม่ได้เหมือนกัน คือเนื่องด้วยความที่ ผมเป็นประเภทจำเขาเรียกว่าความทรงจำอ่ะมันจะเป็นจำแบบรูปภาพเว้ยเออส่วนใหญ่ผมจะจำรูปภาพเวลานึก มันก็จะมีรูปภาพเป็นสิบสิบสิบรูปขึ้นมาแล้วแบบเออต้องมานั่งแบบอ่าอันนี้ใช่หรือเปล่าแบบนั่งก็เทียบเทียบเทียบ แต่แบบอารมณ์เหมือนบางทีถ้าเกิดเรามองผ่านๆเราก็จะจำไม่ได้หรอก เราเหมือนเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพไว้อะเราแค่มองมันเฉยๆอะคุณเออมันประมาณนั้น ผมจะจำไม่ได้ถ้าเป็นกรณีนั้นนะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่อ๋อผมสังเกตแบบอ๋อชัดเจนแบบจำแบบแจ๊ะแจ๊ะถ่ายรูปไว้อะผมก็จะจำได้ประมาณนั้นไอ้โคตรอินดี้วิธีการจำของผมอินดี้ฮ่าฮ่า ไอ้ผมนี่ก่อนนะใครว่า แป๊บนึงมีคนโทรมา ฮัลโหลครับ ทำอะไรอ่ะ อ่าได้ อ่าทุกคน เดี๋ยวผมวาร์ปกลับมาขอห้านาที วาร์ปกลับมานี่คือเน็ตอาจจะหมุนห้านาทีหรืออาจจะดับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมวาร์ปกลับมาเนี่ย กูสัญญา กูวาร์ปกลับมาเนี่ย แต่คือแบบ ชี ชีวิตอาจจะสนุกนิดนึง มาอยู่ไหนมาอยู่นู่น ลุงพล คน ไป เฮ้ย